มาครับพี่น้อง มื้อนี้กะสิ นี่ครับ อ่อมหวายใส่ไก่ ใส่เห็ดขอนขาวครับ ผักขา ผักสะแงะ ผักอีตู่ นี่ครับ ผักหวานบ้านเฮาครับ เก็บมาเองสดๆเลยครับ ยองน้ำยานางก่อนครับ บาดนี้ สุดยอด อาหารบ้านเฮา วันนี้อ่อมหวายใส่ไก่ครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้ของสำคัญสำคัญ บ่แม่นเครื่องปรุง ติดตามครับผม นัยซ่าพาแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ มาครับ อันดับแรกก็จุดแก๊สกันเลยครับ นี่ติดไฟ เริ่มคั่วนะครับ นี่เอาหม้อค้างเลย ปรุงเครื่องเรียบร้อยนะครับ ค้าง เติมน้ำยานางเข้าไปครับ เคี่ยวๆ คนให้สัตว์ คนเห็นทั่วที่ น้ำยานางลงไปเลย อ่ะ เทเบิดนี่ละ ไป นะครับ คั่วแบบนี้ครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนไก่สิสุกพุ้นนะครับ สูตรอ้ายนัยครับ นี่ น้ำยานางก็เริ่มเปลี่ยนสีครับ จากสีเขียวก็เริ่มเป็นสีนี่ครับ อมดำๆเทาๆแล้ว เริ่มสุกแล้วไก่ เติมหวายได้ครับ นี่ หวายลงไป หวายลง คนให้ทั่ว รอหวายสุกนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีก็ได้แล้วครับ หวายสุกแล้ว น้ำสิเหนียวอ่องต้องนะครับ สูตรกาฬสินธุ์ สูตรอ้ายนัยครับ นี่ เอา ถ้าหวายสุกจักคราวครับผม ปิดฝาหม้อไป นี่ เอาแล้วครับ หวายก็เริ่มสุกแล้วครับ ต่อไปผมก็ใส่เห็ดขอนขาวครับ นี่ ออกอ่อนๆเลยครับ เห็ดขอนขาวนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ แล้วก็รอคนครับ คนเห็ดขอนขาวสุก เอาละครับ สุกแล้ว เติมผักเข้าไปครับ อันนี้ มีผักอีตู่ ผักขา นี่ครับ ผักอีตู่ ใบแมงลัก ผักหวานป่าครับผม นี่ สดๆเลยครับ เขียวเหนียวๆ มีแต่ดอกอ่อนๆ ยอดอ่อน เอาละครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่เข้าไป เขียวเหนียวๆครับ เป็นตากินบาดนี้พี่น้อง เบิ่งแล้ว เฮ็ดกินง่ายๆครับพี่น้อง สูตรอ้ายนัยบ่ยากครับ นี่ ใส่ผักหลายๆ ผักหวานป่า หอมครับ แบบบ้านๆเฮา ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองทำเบิ่งเด้อครับ แซ่บแน่นอนครับ สูตรนี้ ใส่ข้าวเบือนำนะครับ สูตรนี้ สูตรอ้ายนัย รับรองว่าสุดยอดแน่นอนครับ เอา คน ผัก รอผักสุกก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ บัดนี้ครับ นี่ บ่เกิน 5 นาทีครับ เอาผักลงแล้ว คนๆให้ผักสุกนี่บ่เกิน 5 นาทีครับ พร้อมเสิร์ฟครับ รับรองว่าสุดยอดอีหลีครับ อยากให้พี่น้องได้กินนำอีหลี เอาครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้อ้ายนัยนำครับผม คลิปหน้าสิมีหยังมาเสนอก็ตามนี้แหละครับ ชีวิตแบบอ้ายนัยนะครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ